อ๋อแล้วมีสกอร์ขึ้น
นิวเอานี้ไปได้นะ เอาแล้วเธอเหรอ ไม่อยากเจ๊ไม่ขายเหรอ
ไม่มีขายหรอก เฮ้ยมาแล้ว ถังแก๊สมาแล้วครับถังแก๊ส
เอา ไปรับมันไม่มีรถหรอ
ก็ชอบตีกับเขา
ไม่
เขากลัวเปียก
ไม่ตีหรอกแบบผัวเมีย ทะเลาะกัน
แล้วแต่มา
ไม่รับทั้งคู่แหละ มันทะเลาะกันดี
เฮ้ยไลฟ์สดมาเว้ย
เอา แล้วเปียวมันก็ฟังกันนะ
ไม่ได้ฟังหรอก
ขายยัง
ถ่ายแล้วไลฟ์สดด้วย
โอ้หนึ่งสองสาม ทำไมมันกล้องวะ
เอาไอ้น้องส้มไม่ตีหรอ อย่างมะอย่างมะม่วงร่วงใส่รถอ่ะ
เงยเยอะไม่ได้อ่ะ
จมลี่อ่ะ
เงยเยอะไม่ได้เจ็บ
ทำอะไรมา
นอนหลับบนรถไง แล้วตั้งแต่จะตอนนาน
จมลี่ไปไหนอ่ะ
จนนี่ไปกำแพงเพชรเหรอเขาเรียกบ้านเกิดเขากำแพงเพชรไหม
ไหนบอกคนอีสาน
เขาเป็นสองบ้านสองเมืองเกิดนครสวรรค์กับกำแพงเพชร เพชรบ้าน
กระเป๋าใครนี่ นั่งทำไมเนี่ย
นั่งได้
นิวนิว
อ๋อนิวเหรอนิวก็ต้องนั่ง
ก็นั่งตรงนี้
เออ แน่นท้องอ่ะนั่งดู เสื้อมันแน่นไปหมดเลยตอนนี้อ้วนอ้วนจะพุง
นี่กลับบ้าน
อยู่ก่อนเลย
กลางนะ
ไปไหนหรอ กินเหล้า
แล้ว
เหล้า
จริง
อืม
ไทเทมานี่ซูดอะ
ใคร
ชอบคนเยอะ
ไทเทเนียม ไทเทเนียมมาซูดอะพี่หนุ่ม ไทเทเนียมอะ
ไม่รู้จัก
พี่หนุ่มไทเทเนียมพี่หนุ่มก็ทัน
รู้เคยได้ยินแต่ไม่จำหน้านักร้องไม่ได้
แต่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 อ๋อทำ
พี่หนุ่มรู้จักแต่ไทม์ไทย แต่เขาจะเต้น เมาป่ะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้นิวร้องเพลงให้แขกแก๊สฟังด้วยวันนี้
เมาป่ะ
โอ้ตอนเก็ตจะได้
เออ ถามใจฟังอยู่ร้องเพลงไหม
แล้ว
เอ้ย
พอไหม
กีตาร์นั่งดีดอยู่
เคิร์ฟไม่เคิร์ฟ
อยากเล่นเหมือนกันนะ ถ้าเล่นก็เล่นตอนคืนได้สงกรานต์
เออ
ไม่อยากไปตอนกลางวัน
ใช่ใช่
ไปตอนกลางคืนถ้าจะเล่นน่ะ อ๋อไปเล่นเนี่ยนะ
ร้อนเนี่ย
ต้องเล่นในแอร์สิไปเล่นปาร์ตี้โฟมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วบอกคนไง
แต่ก่อนมันไม่ใช่แนววะ
ไม่ใช่แนว
แต่ก่อนเนี่ยเด็กเด็กก็ได้นี่
รู้สึกมันเบื่อแล้ว
โหไปอะไรไปเล่นไหนสักอย่างอะตีสี่ผมไปถึงบ้านก็เลย
เอาอีกแล้วนินจาอีกแล้วพี่หนุ่ม
นะ
นินจาอีกแล้ว
ถึงจะเข้าร่าง
โคตรฮาผมดูคลิปนั้นเป็นสิบแบบรอบเป็นสิบวิวอะที่เขาตีลังกา
พี่ก็ดู พี่ก็ดูบ่อยมากอะ
ใช่ทำได้ไงวะ
โอ้
แล้วพี่ติ๋งก็เหนียวด้วยนะคลิปนั้นอ่ะ กลับมา แกก็ยังรับ
พี่หนุ่ม มีภาพพักโลโก้ไว้อันนึงแบบตัดเข้าโฆษณานะภาพพักโลโก้ มีโลโก้ สิบหกต่อเก้าอ่ะแล้วก็ตัวพักเป็นภาพจอพักนะ ว่า
ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ได้ได้
อ๋อต้องเปิด
ปิดไมค์
เดี๋ยวต่อมือถือเลย
อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตอยู่ด้วยกันตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน
แก่
มันเลิกกัน ไม่ใช่ที่เขาคิดว่าที่จะคบกับ เดียว
คนนี้มีเมีย
ถามว่าเคยสามีว่าไงก่อน
แฟนคนนี้ตามกัน
ไม่ใช่เด็ก
คน
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
พบกัน
ไม่ใช่ คือเป็นเด็ก
ไม่มีคนรุ่นเดียวกันมา
สวัสดีครับผม พี่ สวัสดีครับ
ก็ไปทำผมมาที่ที่อะไรนะที่โดนเนี่ย
อุ้ยแก่ขนาดนี้เลยอ่ะ
วิ่งไลฟ์สด
ตายแล้วเคี้ยวหมากก็ไม่เอาเปลือกคานั่นออก ดูว่าดำหมดเลยนะฟันดำ
เดี๋ยวต้องไปบอกว่าไหนตอกยางเลยจ้ะ
เห็นอยู่
ปากแหลมเลยนะปากแหลมเนี่ยฮะ
เธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มัน
แคทกับนิวลงล็อกเลย
จริงๆ ฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่ข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดไม่ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันยังไม่ใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดเลยใจก็คือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
ผมไหลเท่าไหร่พี่ เจ็ดเก้า เร่งตรงวัด ตรงวัดรถติดเลยอะ
ค่อยเท่าไหร่หรอก
เข้าไปในวัดกันนะ
เออซอยหน้าโหดนะ
ส่งน้ำแล้วก็เต้น
เก็บมันนานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็พอคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว
เออลงเฮ้ย เจมส์ จะไปกันเลยนะ แยกกันสองคน
ใจ
ลงเลย
ที่รักมากกว่าห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบ
ดูหนัง
แล้วจะบว
ที่ผมอินกับหนังเรื่องนี้มาก
ก็ตามใจ
เออพี่ดูพี่ก็ดู
โคตรอินเลยอะ แม่งทำศาลเจ้าอยู่ด้วย
อินได้ไหมไม่กล้าทำบุญ
ช่วยฟังความ
พี่จำหน้าพระดลได้
ท้ายแล้วแม่งการเมืองนะจบได้แบบการเมือง
หลับตา
พี่นิวกำลังทำในหนังอยู่
เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่
ผมไม่ได้เอาเงิน
ใจมันก็ลอยออกไป
ไม่ได้ทำมา
ได้นึกถึงนึกถึงนิวนะแก๊งวัยรุ่น
ยังไง
สามคนนะ
คือมันก็อยู่ใน
เธออยู่ข้างทางใจให้เธอ
คือมันก็เป็นเรื่องที่แบบ